ครับมื้อนี้ บ่ได้พ้อกันเหิงหลายเลยครับ กับช่องเกษมพากินครับมื้อนี้ โอ้บ่ได้ลงคลิปเหิงหลายครับ อ้าย โอ้หลายเดือนแล้วครับ เดี๋ยวสิลงคลิปให้ พี่น้องเบิ่ง เรื่อยๆครับบาดนี้มื้อนี้ก็มา งานงานครับช่วงนี้งานหลายครับเดี๋ยวเบิ่ง สลับเป็นกล้องหน้ากันครับพี่น้อง ใช่ละ โอ้ เนี่ยบ่เห็นจำนะครับเด้อ ครับโอ้แสงหยอดแสงเนี่ย มื้อนี้ก็ นี่นะครับ ตัดงานครับมื้อนี้ เบิ่งครับ ลงลงบล็อกแล้วก็ที ก็สิตัดครับผมบาดนี้ รอตัดอยู่ครับผม โอ้ตัด ช่วงนี้งาน งานพอมีอยู่ครับช่วงนี้ ครับ ทางสวน ต้นหยังครับพี่น้องต้นหมกสังบ้านเฮาเด้อครับนี่เอามาจากบ้านครับ ล้อมมากำลังงาม ใส่กระถางครับ โอ้หวานหางจระเข้ก็งามงาม อันนี้ต้นนาคราชครับนาคราชครับ งามหลายเขียวงาม ไป มาครับมา บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ บ่ได้ลงคลิปเพิงครับ เดี๋ยว test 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 สักก่อนครับคลิปนี้ ครับเดี๋ยวขอตัดงานขออนุญาตตัดงาน ลูกค้าที่มาเอาครับผมครับไว้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผม